ผมเมธ
แม่ลองมายืนตรงนี้หน่อย ลองยืนตรงนี้หน่อย
วันนี้นะครับผมเป็นตากล้องของงานเนี่ยนะ
เช็ดเลนส์นิดนึงมันมีอะไรติด <laughs> จริงก็จะยกกระโปรงขึ้นมาเช็ดแต่พี่ก็เอ้ยลืมไปว่า
ไม่ได้อยู่บ้าน
ไม่ได้อยู่บ้านนะ
จะบอกเลยว่าการทำงานทุกคนเนี้ยสนุก
เออ ได้อยู่นะ ได้ไหมครับ
ขอให้มึงตก
ได้ไหมครับ
กูขอให้มึงตกเคยดูขอให้มึงตก แล้วก็มีสาระนะทุกคน
ครีมละลายหมดแล้วเนี่ย
แต่เนี้ย
แน่ใจเหรอครับว่ามีสาระ
สาระเลว <laughs> ครับผมนั่งนั่งนั่งก่อน
ใกล้ไป
รัวๆ มาริโอเก็บเห็ด เฮ้ย เฮ้ยสตันแมน ชูนิ้ว อีดอกเมื่อยอ่ะเหี้ย